กินผ้าส้มแตงพี่น้อง แตงไทยแตงลาวออกแล้วเด้อ หวานหวานแตงไทยแตงลาว ออกปลาใหม่แล้วตอร์ปิโดยายกินพุ่น อลอดแอดแลดพุ่นน่ะ หน่วยละสิบบาทพุ่นน่ะพุ่นน่ะรุ่นกอกถุงหวานหวานพี่น้อง พุ่นน่ะ ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดออกใหม่แล้วพุ่นน่ะหน่วยใหญ่ใหญ่อันใหญ่กะใหญ่พุ่น ตอร์ปิโดใหญ่ ผ้าส้มแตงโมพี่น้อง หน่วยละห้าสิบสี่สิบสวยก็สวยย่าอุลวดอาดลาดอยู่พุ่น หน่วยละเศร้าบ่เคยขายตอร์ปิโดก็ได้ขายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หวานหวานเลยนะ เพิ่งเก็บมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ยายกินมีตอร์ปิโดมีกินนาลีคือเก่าพุ่น กินนาลีก็ย่าง สวนนี้เหมือนก็ย่างอีกสวนหนึ่งกินนาลีก็เลยนี่ตอร์ปิโด ตอร์ปิโด มีไรหนึ่งพี่น้องมาซาบ่เห็นใจเด้อ หวานกะหวาน ปลูกไรเดียว มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแตงอยู่บ้านดินไซอ่อน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะ ผู้ใดสิมารับไปขายไปค้าไปขายก็มาเด้อ ขายบ่แพงขายส่ง ถนนเส้นอุดรซุมแพนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกระสอบละเศร้ายายกินก็เลย แตงยายกินตาพ่องพี่น้อง ผ้าส้มแตง กินนาลีตอร์ปิโด แตงไทยแตงลาว พุ่นหน้าร้านยายกินก็เลย แดดซอง ปลาแดกปลาล่าคือเก่าหั่นละ แตงไทยแตงลาวพุ่นน่ะ หน่วยน้อยมันก็กอกถุงละเศร้าพุ่นน่ะมังกรก็มีมะเขียบก็มี มังกรยายกินก็ออกแล้วเด้อพุ่นพุ่นพุ่นถุงละเศร้า พุ่น มาเด้อมาเด้อมากินมังกรมากินแตงโมหวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ